เต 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 แต่แต่ ที่เตเต เตแต่ที่แต่แต่เต แล้วผมทำยังไง ตีโต้นเลย ตึงตัง จับตึงตึงตึงจับตึงตังตึงตังตึงตึงจับจับตึงตังตึงตึงไอ้นู่นก็ตีกองพอตึงวันนั้นตรงเนี่ยก็ตีกอง ได้ยินไหม
กูควังอยู่แหละ
ลองครับนี่ผมคิดว่าคงจะได้ทำงานกันแน่คราวนี้เมื่อมันไม่ผิดธรรมะไม่ผิดกฎหมายเราก็ทำเพื่อลูก ครับ ลองแลหน่อยกองเตรียมพร้อมเลยไหม
ของพร้อม
โทนพร้อมโทนพร้อมปีพร้อมขอเสียงปรบมือให้เป็นกำลังใจแก่วงการหลอกกูอย่าที่แหมอย่าไอ้ไรกันแล้ว
อ๋อไม่ต้องปรบมือ
เดี๋ยวกล้าล่อได้ตบมือกันแล้ว
ไม่รู้
เดี๋ยวขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับพุ่มพวงดวงจันทร์หน่อยครับ
แฟนจ้าไม่ต้องเป็นห่วงแต่เป็นรัดดวงต้องไปหาหมอไว้แฟนจ้า
ไอ้ไร
ด้วยแรกเจ๋งว่ากูเกี่ยโยแหม่มนี่ กูจนกูบายใจกูนี่
พี่หนุ่ยนี่แกไม่รู้สุขรู้ทุกข์จริงๆเลยมันรู้วันไหน เตรียมพร้อมนะมึงอย่าทำนวนนะ แต่เตเต เตแต่แต่ เต ตึงตังตึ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 งจับจับ ที่เตเต เตเต แต่ จับตึงจับตึงตังตึงจับตึงตังตึงไอ้หนุ่ย
กอง
ก็ปรินปริน แหม่มกอง กูนึกแต่กอง กูหาแล้วเนี่ยปล่อยยัดกับมึงเปล่า ตึงตังตึงกอง กูลืมแล้วตีกับป้ากูนึกอยู่แต่กอง แล้วตุ้ยจ้ะตุ้ย ปรินนะ ก็บอกให้ระวังตัวใจลอยนี่ตึงตังตึงปรินเนี่ยตึงตังตึงกอง
เนี่ยเบกูจะดึงกู
แต่เตเตดีแต่แต่ เต ตึงจับตึงตังตึงตังตึงจับตึงตึงตึงตังที่เตเตแต่แต่เต ตึงตังตึงปริน ตึงตังตึงตังตึงปริน ปริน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 เอาอย่าย้อนกองเลย ก็ไอ้ตึงมาต่อปรินมึงอย่าปรินปรินปรินตึงมันรับลัง
น้ำใจตามอะไรกูเปิดบังคับเม็ดเป ขนาดเล่นกะล่อเลยปริ้นสักทีก็เปิดบังคับให้ปริ้นแล้ว
จนมันต้องเอาทุกอย่าง เราถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างแลกมาเป็นอาหารแลกมาเป็นอนาคตของลูก ผมยอมทำทุกอย่างผมไม่อับอายหรอกพี่เท่งง่ายเลยเราไม่ใช่เราเป็นคนที่ว่าเราผิดกฎหมายได้ทีเราไม่ผิดธรรมะได้ที เห็นไหมหน่วยกูไม่เกี่ยว กูเดินเดินเด็กว่าชื่อหมดแดงโยปลายแบกกูขึ้นโยนหมดแดงหมดแดงก็มาครอบไข่กูกูก็เอาไข่มันไปจึกจิงไข่กันปลายแบกเงินไหม ไม่เกี่ยวนี่กูเตื้อจังมันได้มาได้ไปตั้ง18 บาทพอได้กิน ทางก็ใช้ได้เราถือว่าได้วิธีไหนโอกาสไหนเราก็เอานะพี่นะครับ เหนื่อยกว่าป้านี่เบียร์ค่อย5 บาทออกว่าลาวเก้าตาลายเอาปีนานตาลายแล้วกู
เราต้องเสี่ยงโชคหรือไม่โลกลือ ตอนนี้หรือคือชีวิต แล้วแต่พรหมลิขิตจะจับป่า เอาวาสนาไปที่ไหน เอาลูกขึ้นมาตั้งเป็นกำลังใจอย่างบุกไพรเปิดศึกงาน ตอนนี้ไม่ยอมกลับบ้านนะ เอาลือไม่ยอมกลับบ้านนะ
มันเป็นวิถีทางและโอกาสสุดท้ายของวาสนาแล้ว แต่ในดวงใจของเขาในสมองของเขา มองเห็นใบหน้าของลูกได้ยินเสียงของลูก นี่แหละครับชีวิตมนุษย์มันเอาแน่นอนอะไรไม่ได้ วาสนาเป็นถึงราชโอรส บุญก็มีแต่กรรมมันมาบัง ชีวิตมนุษย์เรามันเอาแน่นอนกันไม่ได้ สุภาพบุรุษหนุ่มคนนี้ เขาก็คือนายทองปอนลูกชายคนโตของเศรษฐีกเชนนั่นเอง วันนี้ก็กลับจากตลาดบ้านนาล่ม ดูเหมือนว่าก็จะได้รับทราบข่าวดีอะไรบางอย่าง และข่าวดีนั้นอาจจะเป็นโชคลาภก็ได้ ไม่รอช้าก็รีบ นำความคิดที่เขาได้รับทราบอันนั้นล่ะไปปรึกษากับพรรคพวก นายเปียกและนายพูนแก้วเป็นคู่หูของนายทองปอน จึงไม่ยากเย็นอะไรนักหนาที่จะรู้ที่อยู่ที่พัก ตอนบ่ายของวันนี้ โอ้ <laughs> โอ้ยคิดว่าจะไม่เจอจะด้วยซ้ำมีข่าวดีมา ปรึกษาหารือไว้ อาจจะนำโชคลาภมหาศาลมาก็ได้ ไม่ทราบข่าวดีไรหรอก <laughs> เดี๋ยวข้ายังไม่บอกหรอก กูเดินทางไปตลาดมีก้าวประกาศแต่ว่าเป็นความลับ แต่เมื่อนำกลับมาคิด บอกว่าเรื่องมีผิดเสีย ด้วยทางการและซื้อของจากวังไพร ออกใครรู้ได้หรือว่ามี จะเป็นเศรษฐีขึ้นมา อันความลับยอมไม่มี ตอนนี้ที่ในโลก โบราณว่าความลับย่อมไม่มีที่ในโลก บางทีอาจจะมีโชค ถือว่าเป็นวาสนา <laughs> นี่แกทำอะไรกันอยู่เมื่อกี้ ฮะ ทำอะไรกันอยู่
ทำตึงตึงตึงทำหนัง
ทำหนัง
ก็เรียกว่าหนังเฉยเฉยหนังหนังเฉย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 เปลือกให้ใจกัน
เออจริง <laughs> พวกแกนี่ไม่คิดจะหางานหาการทำกันบ้างเลย
ไม่รู้ทำอะไรนี่บอกแห้งเปียบเปียบเนี่ย เลือดเชื้อบอกกูต่างๆที่มาแห้งนี่น้ำเม็ดได้มึงนึกแล้วแบบ เวอกูวันนั้นปูนแก้วนะเดี๋ยวถึงจากจังหวัดก็มาแจกน้ำ วันนี้จังหวัดก็ช่วยแต่น้ำคนแห้งนั้น ใช่แต่ถึงกูเอาน้ำไปใส่บ่อไว้เต็มแล้วนี่พอรุงไม่รู้ใครลักแห้งไหม มันแห้งลงดินไม่กูตามดินแล้วดินว่าแม่นที่
นี่เปียกคุณแก้วคุยกับฉันดีกว่าฉันไปตลาดนะข่าวทางการก็ประกาศแต่มันเป็นความลับ ทีนี้มีพรรคพวกมาปรึกษาหารือเดี๋ยวนี้ที่พระมหานคร รัตนาน่ะเขากำลังสืบหาของอยู่อย่าง ถ้าใครมีไว้น่ะก็จะให้รางวัลมหาศาลเลยก็บอกว่าไม่น้อยกว่า10 ล้าน 10 ล้าน10 ล้าน
น้ำลายย่อยเลยเปียก10 ล้านมึงว่าเต่าเดย10 ล้าน10 ล้านก็มันหมากว่า9 ล้านไปล้านหนึ่งลาวเลย ไม่ใช่ว่าเบียร์นั่น10 ล้านนั่นมันกี่บาท จะ10 ล้านกา ถึงกี่บาท
ไม่รู้ไหม มันยังไม่ได้ถ้ามันได้มาเราก็รู้เอง คราวนี้ก็บอกว่าใครจะสามารถหาของนั้นไปมอบให้ทางการของนครศรีรัตนาได้
อะไรครับ
มันเป็นแหวนธรรมรงค์ ธรรมรงค์นี้นะเป็นธรรมรงค์ขององค์ราชาหรืออย่างนั้นมันแปลกกับของคนอื่นว่ากันอย่างนั้น มันเป็นลักษณะคล้ายๆมันเหรียญ
อ๋อเป็นเหรียญครับใช่ แล้วตึงที่น้อยมันมีครับกูก็นึกออกแล้วมึงนะถึงกูนึกออกแล้ว น้องต้องฟังกับป้อมรู้แล้ว
เรียกรู้เหรอรู้เหรอ
ครับ
ที่ไหนอ่ะ
พูดแกมึงรู้แล้วไหม ไม่ ถึงน้องรู้แล้วไหม
ผมรู้แล้วแต่ไม่รู้ที่เดียวกันหรือเปล่า
มึงไม่รู้ที่ผมแกไม่กูก็ไม่ ไอ้ละกูปริ้นดื้อมาไหวลังเสียแล้ว ไอ้ร่างกายเปียกอะไรปะนั้น ก็ชวนป้อมไปแลดาราก็ว่าไปได้ไปแลดาวะ จินดารามาอยู่เรือนเขาแล้ว พอไปแลกกันแล้วในปฏิทินดีนี่ กะมันนั่นไง
นี่